อยู่ในบริเวณขนานกับแนวถนนอยู่นะครับแต่พอออกไปข้างนอกหน่อยก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะครับแล้วก็พื้นที่มีอุตสาหกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ผลการสำรวจพื้นที่เบื้องต้นนะครับก็ จากการสำรวจเราก็จะเห็นว่าบริเวณ ที่เป็นทางแยกข้างหน้าสามหนึ่งสี่เนี่ยรถปริมาณจราจรค่อนข้างเยอะมากแล้วก็พอเลี้ยวขวามาเขตทางเราแคบนะครับถนนเราเราแคบมากเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีอย่างเงี้ยรถบรรทุกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าออกซึ่งเป็นอันตรายต่อการสัญจรมากถ้าหากมีช่องจราจรเพียงช่องเดียวสำหรับหนึ่งทิศทางนะครับจะเป็นอันตรายมากนะครับจากการสำรวจพื้นที่นะครับเนี่ยก็นี่ก็เป็นรูปตัวอย่างการสำรวจนะครับก็เป็นภาพของถนนสองช่องจราจรนะครับมีอาคารบ้านเรือนมีโรงงานบ้างนะครับโดยเฉพาะในกมที่ศูนย์บวกห้าร้อยถึงหนึ่งบวกห้าร้อยประมาณครึ่งโลถึงกิโลครึ่งเนี่ยก็จะเป็นถนนสองช่องจราจรค่อนข้างดีอยู่เพียงแต่ว่าเป็นแค่สองช่องนะครับซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการรองรับปริมาณจราจรนะครับ แล้วก็พอช่วงกมที่กิโลเมตรครึ่งมาถึงสองกิโลเมตรครึ่งนะครับก็จะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันคือช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตรแล้วก็มีไหลทางแค่หนึ่งเมตรเองนะครับซึ่งก็จะมีอาคารบ้านเรือนแล้วก็โรงงานกระจายอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ก็เป็นตัวอย่างขณะเดียวกันก็จะมีคลอง อยู่แล้วก็มีส่วนที่เป็นสะพานด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะต้องมีการถ้าหากมีการขยายช่องจราจรขึ้นจะต้องทำการสำรวจแล้วก็ปรับปรุงนะครับว่ามันยังใช้งานได้ดีไหมถ้ามันใช้งานได้ไม่ดีของเดิมมันชำรุดนะครับเราก็ต้องรื้ออย่างกรณีถ้ามันมีท่อลอดอยู่ถ้าเกิดมันเป็นท่อขนาดเล็กเราวิเคราะห์ปริมาณน้ำแล้วว่าเนี่ยถนนนี้อาจจะขวางทางน้ำนะถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันต้องมีช่องทางไหลเนี่ยถ้าท่อเล็กมากนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อของเอกชนนะครับหรือว่าเป็นท่อของรัฐบาลเองก็แล้วแต่เราก็จะประสานแล้วเราก็จะออกแบบให้ขนาดช่องมันใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถให้น้ำมันไหลผ่านได้นะครับคือไม่ใช่ว่ามาทำถนนแล้วก็จะไปขวางทางน้ำนะครับก็คือน้ำยังต้องไหลผ่านได้ในส่วนไหนที่มันเป็นท่อ box culvert หรือว่ามีช่องน้ำที่ไหล นะครับ คือมีช่องน้ำที่ไหลนะครับแต่ถนนขวางจริงๆช่องนั้นควรที่จะเปิดเนี่ยเราก็จะเปิดให้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลตามแนวคันทางแล้วก็ไปออกในจุดที่อยู่ไกลนะครับจุดไหนที่คิดว่าควรปล่อยได้ก็จะควรปล่อยขณะเดียวกันที่น้องช่วยเสนอแนะหน่อยว่าวิธีการใช้ที่ดินในบริเวณนี้แล้วก็ร่องน้ำที่คิดว่ามันควรจะทำเป็นช่องเปิดนะครับให้เสนอนะครับเราจะได้ทำเป็นช่องเปิดให้เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านได้ได้ง่ายถ้ามันถูกหลักวิศวกรรมแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องเองนะครับอยากให้ช่วยกันนะครับ เพราะบางทีในอดีตมันอาจจะเคยเป็นร่องน้ำแต่ถนนมาแล้วมันขวางอย่างเงี้ยถ้าคิดว่าอยากจะเปิดตรงไหนและคิดว่ามันเหมาะสมให้เสนอเสนอในแบบสอบถามก็ได้หรือนอกรอบก็ได้หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ก็ได้นะครับเพราะเราจะได้เอาไปใช้ในการออกแบบเพราะออกแบบเสร็จแล้วมันจะได้มีงบประมาณมาทำการก่อสร้างถ้าเกิดเราออกแบบแล้วมันไม่มีเราไปขอทีหลังมันค่อนข้างยากเพราะเงินมันมันจำกัดละแต่ตอนนี้เราคุยก่อนเวลาขอเราจะได้ไปขอให้ถูกกับปริมาณสิ่งที่เราจะเอามาสร้างนะครับเพราะระบบใหม่ในหลวงเขามีการตรวจสอบคือออกแบบยังไงก็ต้องสร้างอย่างนั้นนะครับคือมาปรับเปลี่ยนแบบทีหลังเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ แผนพัฒนาโครงการ แผนพัฒนาโครงการบริเวณที่มีผลกระทบกับโครงการนะครับอ่าซึ่ง คงซึ่งต่อไปนะ